สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ I want to keep you posted ผมก็อยากจะแจ้งให้คุณทราบนะครับอืม keep you posted นี่นะครับ หรือ I want to give you a heads up I want to give you a heads up อยากจะแจ้งให้คุณทราบเนี่ยนะครับ ก็คือ our new class is going to kick off very soon this month นะครับผมฮะ kick off เขี่ยลูกฟุตบอล แต่ kick off ก็แปลว่าเริ่มอย่างเป็นทางการนะครับอ๋อ kick off นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคุณอยากจะ take part in this class if you want to take part in this class take part in เป็นส่วนร่วมในคลาสนี้ This class will take place this month ฮะ take place จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ if you are interested in signing up for this class ถ้าคุณสนใจที่จะ sign up for this class สนใจที่จะลงชื่อสมัครเข้าร่วมคลาสนี้ please feel free to do it now please feel free ก็ไม่ต้องรีรอทำได้เลยเนี่ยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวกันนะครับ ถ้าย้อนกลับไปสิ่งต่างๆที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็คือผมได้บอกว่าในเดือนนี้เนี่ยนะครับ ผมอยากจะแจ้งให้คุณทราบ keep you posted หรือ give you a heads up ก็คือแจ้งให้คุณทราบเนี่ยนะครับ ว่าเรากำลังจะมีคลาสสุดพิเศษกำลังจะเริ่มต้นในเดือนนี้ก็คือจะมีคลาสสุดพิเศษกำลังจะ kick off เดือนนี้ถ้าคุณอยากจะมีส่วนร่วมในคลาสนี้ก็คืออยากจะ take part in this class ก็อย่ารีรอนะครับ please feel free to sign up for this class ก็คือลงชื่อสมัครเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคลาสนี้ ซึ่งคลาสนี้เนี่ยนะครับก็จะ take place ก็จะเกิดขึ้นในเดือนนี้กับ Chris English Online Course of the Month นั่นเองนะครับ ซึ่งในเดือนนี้นะครับเราก็กำลังจะมาพูดถึงเรื่องราวของสิ่งที่ผมเพิ่งยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ก็คือเราจะพูดถึงสิ่งที่ผมเพิ่ง bring up ไปเมื่อกี้ฮะ bring up แปลว่ายกขึ้นมา bring up ก็แปลว่าหยิบยกขึ้นมาพูดนั่นนะฮะ ก็คือวลีและสำนวนเจ๋งๆ กับคลาสที่มีชื่อว่า Cool Idioms and Phrases สำนวนและวลีเจ๋งๆ ที่คุณเอาไปใช้ได้ทันที หลายคนบอกว่าอยากพูดภาษาอังกฤษ อยากจะฟังภาษาอังกฤษได้รู้เรื่องมากขึ้น อยากจะพูดภาษาอังกฤษได้เยอะขึ้น อยากจะอ่านได้เข้าใจมากขึ้น อยากจะเริ่มพิมพ์ได้ดีขึ้น อยากจะบอกเลยนะครับว่าเราก็จะต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์กับวิทยายุทธที่หลากหลาย และครอบคลุมได้หลายเรื่องหลายบริบทที่จะเอามาใส่ในการสื่อสารของเรา ให้มันดูดีมีคุณภาพและมีปริมาณเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณอยากจะสื่อสารกับชาวโลกกันมากขึ้น การรู้จักพวกสำนวนและวลี แต่สำนวนและวลีที่เราจะมาสอนเป็นร้อยร้อยตัวในคลาสนี้เนี่ยนะครับ เป็นสำนวนและวลีที่รับรองว่าสนุกง่ายและใช้ได้จริงอย่างแน่นอนครับ
Okay.
เรามาลองดูตัวอย่างกันดีกว่าไหมครับ นี่เลยนะฮะ นี่คือตัวอย่างของคลาสเราที่เราเห็นตามภาพต่างๆ ที่ผมกำลังนำเสนออยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ นี่เป็นแค่หอมปากหอมคอเท่านั้นนะครับ ผมจะมีอีกเป็นร้อยร้อยเรื่อง และอยากจะบอกนะครับว่าสำนวนและวลี ถ้าอยากจะเรียนให้มันเข้าใจและเข้าถึงจริงๆ ก็อาจจะต้องเป็นคนที่สามารถอธิบายได้แบบเข้าใจง่ายและแปลได้ถูกต้องนะ <laughs> ซึ่งผมก็ขออาสาเป็นหนึ่งท่านนะครับ ที่จะมาช่วยให้คุณนั้นเข้าใจสำนวนและวลีพวกนี้ได้เยอะขึ้น และเชื่อผมครับว่าถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยสำนวนและวลี idioms and phrases ได้มากขึ้น ภาษาอังกฤษของคุณจะมี quality and quantity คือคุณภาพและปริมาณมากขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับดังนั้นครับ
Okay.
it's time to step up step up นี่มันหนังเต้นเหรอ ไม่ได้ชวนมาเต้นครับ step up แปลว่ายกระดับภาษาอังกฤษของคุณขึ้นไปที่อีกหนึ่ง level กันสักทีนะครับ คลาสนี้มีราคาสุดพิเศษนะครับ เพราะเราคิดราคาแบบ win-win ก็คือคุณได้ประโยชน์เต็มที่ ผมก็ได้ win ก็คือได้ทำงานได้มีอาชีพในการสอนออนไลน์ของผม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถวบ้านเรียกว่า it's a win-win situation เป็นเหตุการณ์แบบ win-win นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวลีที่ใช้กันบ่อยๆเนาะเรียนกัน สิบ ครั้ง ต้องมีแถมเกิน สิบ ครั้งแน่นอน สอง ครับ เรียนกัน สอง ชั่วโมง สอง ทุ่มถึง สี่ ทุ่ม แต่ก็ไม่เคยที่จะหยุดตอน สี่ ทุ่ม เราแถมชั่วโมง แถมวันเรียนให้ต่างหากฮะมีชีตไหมคะ มีชีตให้ด้วยครับ ดูย้อนหลังได้ไหม ดูย้อนหลังได้กี่ครั้งก็ได้ เพราะมันจะเป็นสมาชิกกันตลอดกาลในกลุ่มนี้สอนสดหรือเปล่า แน่นอนครับ ผมต้องสอนสดอยู่แล้วนะฮะ
Okay.
ซึ่งแน่นอนครับ โอ้โห ได้ประโยชน์กันแบบนี้ดังนั้นครับ รออะไรอยู่นะครับ What are you waiting for? ยัง ยังอีก ยังไม่มาสมัครกันอีกนะ มาสมัครกันครับ แล้วเราจะได้พูดภาษาอังกฤษกันเก่งๆ ตามที่คุณฝันกันสักทีครับ